เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสี่ห้ามเลย
ศูนย์แปดสาม
โอ้ย
ตื่นเบิด
อ๋อ
ตัวนึงตัวนึง
เอาเดี๋ยวไปศูนย์เก้าเฮ้ย
ศูนย์เก้าเก้า
โอ้ย
ศูนย์เก้า
โอ้ยศูนย์เก้าสี่นะเดี๋ยวเห็น
อันนี้ศูนย์แปดสาม
เฮ้ยอ๋อเป็นมองหมด
ใกล้เคียงศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเคียงกับสัตว์อันนี้ศูนย์เก้าสี่เมื่อกี้เคียงใกล้เคียง
ผู้ผู้ดังกันดีจังมาเป็นผู้ดังกันดีจัง
คุณผู้ชมบรรยากาศรุ่นหวยสุดยอดมากตื่นเต้นแล้วเนี่ยเนิร์กแล้วเนี่ยเออแน่นเนิร์กเลยตันตันสักพักหนึ่งเนี่ย
พูดกันในใจหายหาย
เออเพราะว่าซื้อเลข
ใจว่าอิ่ม
เออรู้สึกว่าแน่นในเอิร์กแล้วไม่ไม่ไม่ยังล่ะ
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
ก็ว่าศูนย์เก้าสี่เราหมดเนี่ยแหมมันมีอยู่นี่แหม่
หลักที่สามหลักที่หกออกรางวัลเลขหน้า
อันนี้ก็ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เอาโซฟามีให้นั่งไม่นั่ง
โอ้บนนั่งแล้ว
นั่งล่าง
หัวลอตเตอรี่เนาะ
เลขนาตัวเลยศูนย์เก้าสามศูนย์เก้าสามนะครับเลขนา
กำลอตเตอรี่พุละกำละกำของเดือนสกาวกลางได้เฮี้ยนหนึ่งในห้องหนึ่ง
เอาฟังฟังฟังถือเลยเตะเขามาใส่เลยปู
ที่สองเลขที่ออก
หลายเถอะ
ยังเจ็ดเจ็ดหก
เจ็ดเจ็ดหก
เจ็ดหนึ่งหก
เจ็ดหนึ่งหก
เจ็ด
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 โอ้ย
เจ็ดเจ็ดหกอ้าว
เลข
เอาเลขนาเขาเรียกเลขไทย
โอ้ยบีเปล่าล่ะ
บ่เลขนาบ่เลขบ่เลขไทยเว้ย
มีแต่เจ็ดหกสามเลขไทยถือยี่
เจ็ดเจ็ดหกหน่อย
รางวัลเลขหน้าสามตัว
เจ็ดหนึ่งสอง
นี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก
นี่เจ็ดเจ็ด
โอ้เลขท้ายสามตัว
เซ่
นี่ไง
เลขไทยมันไม่เลขนา
กันละนี่นี่
เออ
กันละนี่
โอ้ยนี่
น้องน้องจนตกใจว่า
โอ้เลขไทย
เจ็ดเลขไทย
เจ็ดเจ็ดหกแล้วมันก็ถึงตัวนี่
หลายใบ
แต่ว่ามันอยู่ข้างหน้าโอ้ยเออ
มันก็มาข้างหลังดอก
มาข้างหลังยังโตไหม
โอ้เจ็ดเจ็ดหก
เดี๋ยวไม่บอก
พี่
อยู่เลขไทยสามสิบใบ
พี่
โอ้ย
พี่
ได้ไหม
เจ็ดเจ็ดหก
เจ็ดเจ็ดหกบอก
นี่เจ็ดเจ็ดหก
เจ็ดเจ็ดหกหลายสั่น
นี่ยอมหัด
หนาจะออกเลขหลังนะ
เนาะ
ในเฮ่เลย
เอ้ยได้ใบได้คูหนึ่ง
หลายใบคักนี่
เจ็ดเจ็ดหกเนี่ย
เจ็ดเจ็ดหกหลายใบ
อย่าบอกได้เฮ่ผู้เดียวเขาบ่เฮ่โดนนะคะโดน
ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สี่หลักที่หก
แต่ขังไม่แต่ขังลังเบิดนะ
ก็นี่แหละเจ็ดเจ็ดหก
นี่เจ็ดเจ็ดหก
เฮ้ย
คือการขลังก็มีหอยขนี้ขลัง
คือบอกเห็นมันมาถือสามตัวหน้าสามตัวหลังอยู่ที่ไหนเนาะแปดพันผมได้มันบอกแปดพันบอกก่อน
เพิ่นบอกว่าให้จังสั่นอะไรเพราะว่าสองตัวท้ายไปสามตัวเขาได้หลาย
เนียนมาเอิกเต้นหาแล้วอันเจว่ายิ้ม
เจ็ดเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหกมีแปดใบ
อย่าฝ่าลงเด้ออย่าลงนะขันออกศูนย์แปด
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวทำไปไกล
น้ำไปไก่เด้อหาปูลง
ครับ
ลงกันสิแล้วลงมาเนี่ย
ลงลงเลยนี่
เฮ้ย
สามตัวครั้งที่หนึ่ง
เลขท้ายสามตัวเด้อนี่ครับ
ได้
แปด
เก้า
แปดสี่
สี่
บ่มีเหรอ
เก้าแปดสี่
แล้วบ่มี
เลขท้ายเลขท้ายสามตัวเนาะ
เก้าแปดศูนย์มึงก็บอกออก
เก้าเก้า
มีเนาะเก้าแปดสี่
นี่แม่เก้าแปดศูนย์มึงก็บอกว่าเอ้ยท่านคุณกองสลาก
เก้าแปดสี่
อันนั้นอันนั้นเจ็ดสามเจ็ดแปด
มือเลขเพิ่นมามาบ่ได้รุ่นเลขของเฮาเพิ่นรุ่นเลขเพิ่นหาสามหาสองห้าหก
เป็นมาหาสามกับหาหกเป็นคนเด็กคนน่ะ
ก็บอกเป็นหยังแม่ก็ซื้อเขาก็ซื้ออยู่แม่
หาสองเอาแม่ซื้อตั้งหาหกเพิ่นว่ารุ่นคนละโตกับเพิ่นเลยบ่มา
ศูนย์หกเขาซื้ออะไรไปใส่เขาซื้อไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่บอกศูนย์เก้าเขาไปใส่ซื้อซะเนี่ยนึกว่าไม่มีบอก
จักใบละเดือน
หกสิบค่ะประมาณหกสิบ
ออกรางวัล
แม่นบ่
ที่หก
ประมาณนี้ละ
ว่ามีตัวไหนมีแต่ศูนย์แปดอย่างเงี้ยเรียกเสียงนี่ก็ศูนย์แปดไม่ได้แต่นี่มากแต่เอาไปต่อกันไม่ซื้อ
ไปที่ไปเนี่ยก็หลายเนี่ย
ศูนย์แปดที่ประมาณสามสิบตัวสี่สิบ
หลักที่หก
ห้าสิบใบแต่แปดศูนย์ศูนย์แปดนี่
ตัวครั้งที่สอง
มันใจแพงปะนั้น
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
เลขที่ออกแต่แต่
ประมาณหกสิบกว่าใบคือกัน
งวดนี้ซื้อเลขงวดที่แล้วลอตเตอรี่เขาเมื่อกี้ใบงวดนี้จัดหนักเลยศูนย์แปดตัวเดียว
หลายแห่ง
เฮ้
อยากแบบเดียว
เตรียมสุดล่ำอย่างเดียวเลยเฮ้างวดนี้
โอ้ยขี้โม่เลย
เนาะเดี๋ยวจะให้โม่คนอื่นเป็นเสียไอ้ลูกว่าเสียจะขอไม่รับน้ำข้างไหนจะไปน้ำเออ
นี่เถียงกันนี่เถียงกัน
ไม่อันวะเออว่าให้ไปน้ำกันทีรอบนี้
ครั้งที่สอง
อืม
เลขที่ออก
ยังล่ะ
แปดสามสี่
สามสี่
แปดสามสี่
เออ
แปดสามสี่นะครับเนาะ
สามสี่
มามีดอกบริซื้อสามสี่
แปดสามสี่ครับผม
ใต้ดินอยู่เด้นั่นล่ะ
ที่ออกแปดสามสี่
ถ้าออกมา
สองสาม
งวดนี้
เจ็ดแปด
ใครซื้อให้ก็มีความหวังถ้าออกมางวดนี้
สาม
ไปกันสามคนห้อง
เลขท้ายสองตัว
เย้
เหลือรางวัลที่หนึ่งนี้ด้วยล่ะ
อย่ารุนแรงครับท่านผู้ชม มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เขียนไว้ก่อนเลย
นี่เราหรือว่า
ล่างศูนย์แปดนี่เขียนไว้ทาเลย
แปดหา
เออ
แปดหาหรือเปล่าเนาะแปดหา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 
เจ็ดหกเจ็ดหกเจ็ดหก
เกณฑ์หกเกณฑ์หกเกณฑ์หก
แปดหาแปดหาแปดหา
แปดหกแปดหกแปดหกเอ้าสิออกกันบ่
ออกล่างแล้วนี่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
มีหาแล้วตัวหนึ่ง
บไดีเบิ่งต่อแต่เขาลูกเขาว่ามันสิเฮ็ด
อุปกรณ์ออกรางวัล
หลักที่สาม
หากับสิหาอย่างหา
ออกรางวัลหลัก
ที่หาหลักที่สาม
หลักที่ห้า
มีเลขก
มันต้องมีศูนย์
เลขกวนกับอยู่
ศูนย์แปดนี่สุดยอดที่สุดแล้ว
เอามามาลูกพ่อแปดหาก็แปดหาก็เก็บหกเก็บนั่นแหละเอา
อาจารย์ได้สิดัง อาจารย์ได้สิเด็ดมิตรเด็ดเด็ด
คุณจะจะไหว
ซื้อแค่หลายเด้อบ่
คุณจะจะไหว
ซื้อหลายเด้อ
เฮ้ย
แปดหาเด้อ
มาจากเงินซื้อมาจากเงิน
จะถามกัน
มาถามจะถามกันจะบอกจะถามกัน
ถือเขาได้ยังมัน
เลขท้าย
ซื้อเท่าไหร่
ตัว
เอาออกมา
ตายบ่เห็นนุ่ม
ออกมาออกมาออกมา
ตื่นแล้ววด
ออกมาตัวนี้ออกเลย
เจ็ดหก
เจ็ดหกเอ้
ดา
เดี๋ยวถึงหมดสี่แบบเนี้ย
เก็บไว้
แปดแปดแปดหาซะนะแม่แปดหาซะ
คือก็ศูนย์แปดเก็บเลย
แปดหาซะ
มันสิหายนี่น่ะ
แปดหา
หายนี่น่ะคนเดียวนุ่มน้อยคนเดียว
ศูนย์แปด
ฟังฟัง
สามเลขที่ออก
แปดห้า
แปดสี่โอ้ยห่างไง
โอ้เลยเขาจอดถืออีลิ้นเนาะ
เนี่ยกระเจ้ามาก
แม่
กองสลากเลย
เออ
เลขออกยากแต่มากเลย
กล่องสลาก
เบิ่งนู่นหลัง
ก็บอกแปดหาวะ
โอ้ย
แต้มเดียวแต้มเดียว
มันออกยากมันยังออก โอ้ย
บอกแปดหาหรือเปล่าเนาะแปดหาก็บอกแปดหาเลย
แปดหา
เนี่ย
แปดหาเขาอัน
บอกอันบอกอันแปด
ใจกูเขาไม่ลินออก
โอ้แปดสี่
เขายังรอเบิ่งว่าเขาซื้อ
กับเลขสุดท้ายมาหนึ่งสี่แปด
เออ
แต่ว่าบอกเป็นอย่างไรว่าเออเลขเพียงได้แปดสาม
โอ้ เหล็กกู
เงินรางวัลรางวัลละ
ไก่เคียงมา
สี่แปด
อ่ามันมากหลักแปดแล้วมันคือว่าแปดศูนย์
กูหาเจ็ดแปด
หน้าหมดเลยเนี่ยมาแปดสามแปดสี่แปดศูนย์
มากเหมือนกัน
ถ้าเจ้าให้มาหลายคนนี่ว่าแปดสี่น่ะ
ว่าไหนว่าจะใส่อีก
ให้มาหลายคน
แล้วคุณเจ้านี่เลขอะไรเลขอันนี้เลขค่ำเลขจะค่ำมันนี่สี่แปดกับเลขสองสี่มันเลยแม่นมึงเจ้านี่ไปห้องไทยเนี่ย
ยายน้อย
เออยันหน่อยยันหน่อยยันหน่อย
เออ
แค่หน่อยอยู่บ่เลยแค่หน่อย
ของแล้วเลยสองแปดห้า
สองแปดห้าสองแปดสี่
มีแต่แปดหก
โอ้ย
มีแต่แปดหกกับแปดห้า
เลือดไหล
แปดห้าแล้วแปดหกก็ได้น้องตายเนาะ
แปดสามกับบอลทั้งหมด
มาถึงรักแล้วเนาะ
แปดสามเลยแปดเราห้าก็ห้าหกก็หก
ตกลงไปที่รองรับเรียบร้อยแล้วค่ะ
มันเป็นยัง
บอกแล้วถ้าวันนี้ซื้อไลน์วันนั้นบอกว่าเออผู้ซื้อไลน์ก็ห้องกับมี่
เขาเขาไม่ได้ซื้อหลายเด้อ
ตัวละห้าเสกตัวละสองปล่อย
อ้าวตัวละหลายแต่ว่าเราซื้อแต่หวย
มาจองแปดห้านะ
เราซื้อแต่หวยปู่กับหวยพระหัตถ์
เขาเองซื้อเลยสำนักเดียว
เข้าซื้อสำนักเดียวไม่ได้ซื้อสำนักอื่น
คนไหนซื้อสำนัก
เออ
เอาลองเบิ้งบนให้ออก
ก็ได้ซื้อสำนักอื่นซื้อใต้
แปด
เออมีแต่พวกเก่งๆบัดนี้เว้งไหน
มึงแน่หัวแปดหาอีกดูบัดนี้เนาะ
เออ
เออจำนวนแปดหานี้
โอ้
หาแปดมาแล้ว
เรากินนี่
แปดมาแล้ว
ก็จะหา
ข้างบนเจ็ดหก
แค่นี้จะว่าแปดศูนย์ใส่กระบอก
พันสี่แปดที่ดีกันสาธุ
อืม
เจ็ดอยู่มาเลยสามเจ็ดแปดอยู่ให้อยู่
เดือน
ร่วมบริจาคโลหิตค่ะ
ฮะ
ถ้าแปดสี่
ราชกุศล
ล่างกับแปดสามกับมา
วันพระบรมราช
ครับ
แม่นบอก
ไข่เคียงเลยเป๊ะๆเลย
เออก็เลขมากล่าสุดเนี่ย
มหา
หนึ่งสี่แปด
มหาราช บรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ในวันที่ สาม ธันวาคม
ถ้าจะออกเก้าหาก็จะออกแปดหา
ประชุม
หาเลขแปดสี่นี่บ่ออก
ธนาคารกรุงไทย
ในประวัติศาสตร์
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ในประวัติศาสตร์เลย บอกเลยว่าในประวัติศาสตร์แปดสี่ตัวเลขที่ออกเนี่ย
แปดสี่สองมันออกรู้
จะว่าหาสี่ก็ว่าออกเนี่ย
รุ่นแล้วเอาไปเก็บก่อน
เอาเหลือรางวัลที่หนึ่งอยู่
แม่มอยู่รางวัลที่หนึ่ง
สิลุ้นผู้เดียวสิ
ครบทั้งหกลูกแล้ว
อ่าเลขออกยากเลขมากเลยเนี่ย
จะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ใน
เนาะแปดแล้ว
เปล่า
แปดหนึ่งเนี่ยแต่นี่ซื้อแต่ว่านี่
และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลข
ที่เป็นหมดเนาะ
ต่อไปค่ะท่านประธานกรรมการนะคะ ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากนายอิทธิพรบุญประคอง ประธานกรรมการการเลือกตั้ง จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละ
เรามีจะปูเลย
ว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดเสี่ยงลูกบอลหมายเลข เรียงลำดับก่อนหลัง แล้วนำลูกบอลที่ได้ไปไว้ในหลักของตนเองค่ะ
แต้มเดียว
แปดสามก็บอแปดสามก็ซื้อแปดห้าก็ซื้อ
เอาขังแม่ของแปดหาอีกด้วยโอ้ออกตัวอื่นซะแปดสามซะ
ประชาชนทุกท่านนะคะ ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติด
พ่อแปดแรม
โควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ
เนาะแปดเจ็ดก็บ่ได้เด้
แปดสามแปดเจ็ดแปดศูนย์เอาปู
เนาะแปดศูนย์นี่แหละเอาเนาะแปดศูนย์นี่คือเต็ม
ประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ
แปดสี่ที่มัน
ได้หมายเลขสามค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักพัน ผู้แทนสื่อมวลชน นายสันติสุขพงศิริ
นะเห็นหลักแปดมาแล้ว
และพิธีกร จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับแรกค่ะ
ให้เราก็เร็ว
เนาะ
หนึ่งหาหนึ่งหกอันนี้ก็จะคัก
มีซื้อแล้วไม่จองเลย
ประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
ไทย
ได้หมายเลขสองกรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่น
ประเดี๋ยวก็เลยตาม
รองศาสตราจารย์ดรมนตรีโสคติยานุรักษ์ผู้
ยังไงเขาก็มีแนวทาง
วิทยาการการจัดการ
แล้วก็มีแนวทาง
ระดับสูง
ว่าใครถูกบ้าง
ประศาสนศาสตร์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหาร
เลขของจักรหาเจ็ดมันเอามาหลอกเขาว่ามันเห็นหนึ่ง
เป็นลำดับ
ให้เป็นตามสูตร เรือแปดสี่บนอาจจะออก
แบบมาเดี๋ยวอยู่ใส่
เราเบิ้ง ข้างบน
กูสิ หยอก
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
เนาะ
ได้หมายเลขหก กรรมการออกรางวัลประจำ
แปดก็มาถึงแล้ว
ผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
แปดสามก็ซื้อขึ้นไว้ซื้อลงไว้แปดหาก็ซื้อไว้ติดไว้
เจ้าพนักงานปกครองชำนาญการพิเศษ
น่าจะมาแปดหกเปอร์เซ็นต์
การจะเป็นผู้เสี่ยง
แปดห้าแปดห้าก็ได้ไหม
ค่ะ
บ่กล้ามาหรอกแปดหก
อืม แต่ก็มาแปดห้าแปดหก
แปดห้าแปดหกแท้
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ ได้หมายเลขสี่กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนางพรทิพย์รัตนพงษ์พันธ์นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการพิเศษ จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
โอ้ แตกเลย
รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่ เลขที่ออก
กรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ ได้หมายเลขห้าค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบ นายพงธรสิริเทียนทองกรรมการผู้จัดการบริษัทพรีเมียร์มาเบิลจำกัดจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
สีมาซ้ำกันจะติ
มึงเนี่ยสีมันบ่คือกันเลยบ่ อันนึงแดงเข้มอันนึงแดง
จริงเหรอคะท่านผู้ชม
บอกแต่ว่าสีอัน
หลังจากหวยไม่ถูก เลขล่างไม่ถูก
เอ็น ว่าแม่นไอ้สีตู่แม่มันเป็นคือจังไอหมอกแม่ทั้งนั้นแม่ได้ไหม นั่นนั่น
และ
เห็นมั้ยเห็นมั้ย
สุดท้ายนะคะ
ที่จะเป็นไอหมอกนี่
ค่ะ
มันก็ต้องหนักตัว
การออกรางวัลประจำหลักแสนผู้แทนกระทรวงการคลัง
ไอ้หมอกอันอื่นมาเป็นเมี่ยนเดียวที่เป็นสีเป็นหมอก
ผู้อำนวยการกลุ่มงานประชาสัมพันธ์สำนักงานเลขานุการกรมกรมบัญชีกลาง
วันนี้รางวัลที่หนึ่ง
จะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
ใจเต้นตึกตึกตักตักอยู่
ก็เป็นแต่ยูเด้อ
ใจเต้นเป็นตะยู จะบอกว่ามือนี้รู้สึกหวืดหวาดเหงื่อแห้งมาสมือเลย
ได้เป็นโรคหัวใจ
ไอ้ที่เป็นแน่น
ที่ไหนจะเปิดมาให้ถือเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
รางวัลทั้งหกท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้ว
สวดมนต์สามจบแล้วเด้ออีกในใจ
ก็ซื้อสองสองศูนย์น่ะตัวเดียว
ต่อไป เจ้าหน้าที่
ยี่สิบคูณสามสิบ
เปิดฝา
เออว่าหาสิบบาท Stop
ลูกบอล
เงียบเงียบ
ไว้ภายในนะคะเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกัน
มือเหลือสีแดงเงินแล้วหมด
แต่ของ
เอาเด้อ
น้องอยู่ด้วยถึงที่
อ้าวนี่นี่นี่
เฮ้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 
พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ
เฮ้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 
รางวัลที่
ตะกำ
งวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขที่ออก
เฮ้
ไหนตาเว้น
เฮ้ก่อน
เงียบก่อนนะหนึ่งศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
เก้า
เก้าสี่
เก้าเก้าสี่โอ้ย
สี่แล้วก็เก้าสี่
ชื่อเก้าหาไหม
สี่เก้าเจ็ด
โอ้
เก้าเก้าสี่
เก้าห้าเก้าเจ็ดไปไหน
สี่ไว้เลย
หนึ่งศูนย์
มันคือว่าเก้าเก้าเก้าไปเลย
เก้าเก้าสี่
ไม่ให้ถึงหรอก
ถ้าบินเลขไปว่าเบิ้งนี่เก้าสี่นี่
เงียบ
โอ้ยเอาในจังซี่เลข
เงียบเงียบครับผมเงียบ
เออ
เก้าเก้าสี่
ผิดครบทุกอาจารย์นี่อาจารย์ได้ถูกแน่
มีสำนัก
ปิดสำนักเหล็กลาง
มีอาจารย์ไหนถูก
ศูนย์ศูนย์เก้าเก้า
พ่ออุทิศเนี่ย
พ่ออุทิศตัวใด
อันแปดเอี่ยวแปดศูนย์สี่
ท่านผู้ชม
แปดสี่ศูนย์
เอาเอาไว้สำนีแหละเนาะไม่มีสำนักเลยถูก
โอ้ยออกเก้าสี่
บรรยากาศเงียบเหงา
แต่ว่า
โอ้ยแปดสี่เก้าสี่
อยู่ก็ได้หรอก
เก้าเก้าเจ็ดใครยังเก้าเก้าสี่บนสี่
เออ
โอ้
บอกมาด้วยที่เขาไปเอามีสำนักไหนถูก
คิดบอก
เลขเจ้าเอื้อนนี่ไหนถูก
เอาค่ะคุณผู้ชมสรุปว่า ตัวเลขทั้งหมดที่หามาในงวดนี้นะคะที่ของปูพงมรินถือคือเดียวแปดปี
นี่แหละ
นี่ไม่หน่อยเพื่อนเดียว
ลาเราของไม่หน่อยสอง
มันไหนก็ไหน
ศูนย์กับศูนย์กับแปดสี่สี่แปดแปดสี่สองนี่
มันจะไม่ได้มันก็จำไม่ได้ก็ย้อนเข้าไปเบิ่ง
อ้าวมีใครถูกบ้างคะท่านผู้ชม
เนาะใครถือแน่มีสำนักใดถือแน่นะคะท่านผู้ชมลาท่านผู้ชมแล้วนะคะก็ดีใจสำหรับคนที่ถูกแล้วก็เสียใจสำหรับคนที่ไม่ถูกนะคะ
ซื้อแปดห้าแปดหกออกแปดสี่
เก้าเจ็ดเนาะ
เก้าเก้าสี่อยู่สบายนะ
ล่าสุดบอกไม่เก้าเจ็ด
ออกก้อนแม่มันไหนเลขไทยเลขหน้าข้ามโตเนี่ยนะ
ใจ
เลขเจ็ดหกออก
นั่นเด็กเจ็ดเจ็ดหกออกไปแล้ว
ออกหน้า
โอ้
เก้าสี่สี่เก้า
ซื้อซื้อเก้า
สำนักได้ถูกบอกแม่ได้ค่ะสำนักได้ถูก
ผมมีดอกถูกเนี่ยไม่เจอของไม่หน่อยที่คนเดียว
คนอื่นเนี่ยแค่ตีอื่นกับคนอื่นมิตรหาสามครับ
นี่นี่นี่คนถึงเลขนี่ได้
ของไม่น้อยถือผู้เดียว
นี่
เลยมาจากไซ
ไม่ใช่
ไม่ไม่เขาให้สี่ห้าเก้า
แล้วไม่ได้ใส่
ฝาโล่งบ้านเมืองหนองหาน
อ๋อเพิ่นไปงานศพ
โอ้มันไปงานบ้านหนองหาน
โอเคเนาะค่ะก็เสียใจกับคนที่ไม่ถูกและยินดีกับคนที่ถูกด้วยนะคะกะ
ส่วนมากก็หาซีเนาะ
เลขกะให้มาเป็นแนวทางเนาะค่ะ ก็มีถูกแน่บ่ถูกแน่
หวยหวยบ่ได้เฮ่ซ้ำมัน
ฮ่าฮ่าบ่ได้เฮหลานบาทเลยเนาะค่ะฮ่าฮ่า
ต้องถือกันคนเลยเออ
โอ้
แมนต้องเสียเปรียบกัน
เอาเนาะค่ะ
น้ำกันตายแล้วยายกวง
วันพระบ่ได้มีหนเดียว
เออวันพระวันนี้คนเดียว
เออ
ตามมาคือเก้าวัน
วันพระบ่ได้มีหนเดียวจ้า
วันนี้ ดอก
เอานะคะถ้าไม่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะทุกสิ่งละค่ะ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนเนอกนกกระบอกอันนกกระบอก ทุกคลิปอยู่ความไม่แน่นอนคือความไม่แน่นอน
ของเงินนั้นมันถูก
เจแดง
คนคนลาด
มาถือแก้วหม่องค่ะ ถือเจ้าของแม่หน่อยเนาะที่ไปหามา
แต่ของไม่น้อยมันบอก
แมนเอาค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เงียบเหงา